The Party Setter คือผู้เล่าเรื่องราวผ่านธีม story โดยมีการตกแต่งอีเวนต์เป็นสื่อกลางค่ะ
ต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงว่าพวกเราเนี่ยเขาเรียกว่าชื่นชอบกับ moment ของความที่เราจัดอะไรให้ใครสักคนแล้วมันเซอร์ไพรส์มันทำให้เขาแบบมีความสุข มันทำให้เขารู้สึกว่าวันสำคัญเขาสำคัญจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันเริ่มจากตรงนั้นเนี่ยพวกเราอ่ะในกลุ่มเพื่อนกันก็ทำอย่างเงี้ยมาตั้งแต่สมัยวัยเรียนแล้วรุ่นพี่รุ่นน้องใครเกิดเงี้ยก็จะเป็นทีมเรานี่แหละนุชกับเพื่อนแก๊งเนี้ยจะต้องหาเรื่องเซอร์ไพรส์ทำเรื่องตลกทำเรื่องอะไรให้เขาประทับใจในวันเกิดเขา มันเป็นความรู้สึกที่เติมเต็มเรามั้งที่เราได้ยื่นความสุขให้กับคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเราได้มาเปิดร้าน IfItIs นะคะ
ตอนนั้นลูกค้าก็มาบอกว่าเอ้ยช่วยจัดธีมให้หน่อยได้ไหม มันก็เริ่มจากปาร์ตี้เล็กๆอะค่ะสามคนสี่คนห้าคน หลังจากนั้นก็เริ่มขยายขึ้น ตอนแรกเนี่ยเราจัดตามธีมของลูกค้าที่ลูกค้า request แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าด้วยความที่นุชแล้วก็นุชดีเนี่ยเขาทำงานเรื่องเกี่ยวกับสถาปัตย์การดีไซน์ใช่ไหมคะ เราก็เลยสร้างธีมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกลายเป็นจากที่ลูกค้า request เป็นลูกค้ามาเลือกธีมที่เราสร้างไว้ก่อน
จนวันหนึ่งมีลูกค้าบอกว่าให้เราออกไปจัดข้างนอก เราก็เลยมองเห็น opportunity ตรงนี้ เราจึงตัดสินใจก้าวออกจาก comfort zone ที่เป็นร้านอาหารของเราเนี่ย แล้วเราก็มุ่งมาทางการจัด decoration ในงานอีเวนต์โดยเฉพาะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของ The Party Setter ค่ะ